เดี๋ยว
สวัสดีครับเพื่อนๆน้องก็จะไปตลาดปลาแล้วน้องก็จะซื้อปลา อะไรก็ได้ที่น้องก็จะเลือกมันดูดกระจกคือตัวอะไรไม่ใช่แลมแพนะ
ไปกันเลยเดี๋ยว
แลมแพมันเป็นปลาไหลดูดเลือด
ไปกันเลย
สงสัยทุกคนอาจจะไม่รู้ก็ได้น้องก็เคยเห็นไปกันเลย
ไปน้องโต้ ดูเร็ว
ไหนอะ
นี่ไงใช่หรือเปล่าพี่ก้า วันก่อนที่เราได้เผือกไปนะ วันก่อนที่เราได้เป็นสีเผือกไป
นี่คะแม่มีปลาไก่ด้วยนี่
ค่ะ
ปลาไก่
ก็อยากได้แบบไหนอ่ะ
พอดูได้อยากได้มันตัวจะเป็นมาก
ไม่มีเยอะเลย นี่ส่วนใหญ่เป็นปลาตัวเล็กๆ
อันนี้แม่อันนี้ปลาอะไรๆสวยมาก
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แม่นี่มีเต่าด้วยนั่นน่ะ
ครับแต่หนูจะเอาตัวไหนอ่ะ
เออ ไหน
เร็ว โอ้นี่ตัวใหญ่ นี่เท่ากับของเราที่มันตายไปแล้วของเราสีเผือกแต่ว่า ตอนที่เราเอา เดี๋ยวนะ
ไม่เอาสามตัวเลยเอาสามตัวเลย
เนี่ยนี่เป็นตุ้ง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  ดูก่อนดูก่อน ในนู้นยังมี พี่โต โอ้ในนี้เยอะ หนูเนี่ย มีกระต่ายมีนกด้วย นี่มีคุณนกเต็มเลย คุณนกคะ
แล้วไหนกระต่ายเหรอ
คุณไก่คนสวย นี่คุณกระต่ายก็มี
แล้วจับมัน
ไม่ได้หรือกระต่ายมันกลัวหรือเปล่าเนี่ย
ลองแตะได้ไหม
คุณนกมันเตะได้ นะ
เพื่อนๆครับน้องก็ได้ปลาครับมา2-3 ตัวแล้วก็ได้ปลาซัคเกอร์มา2 ตัวเผือกกับไม่เผือกเผือก
เผือกกับไม่เผือก ไม่เผือก
เผือก แต่ไม่เผือกจะลาย นะแต่ถ้าว่าเผือกจะตัวเล็กกว่าไม่เผือกอ่ะ
นะ เออแล้วเดี๋ยวน้องโต้จะเอาไปใส่ในตู้ปลา
เออใช่
แล้วเดี๋ยวค่อยมา
อัปเกรด
อัปเดตให้เพื่อนดูอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ก็ไปใส่
ค่อยมาอัปเกรดให้เพื่อนๆดูนะครับ บาย อย่าลืมกดติดตามให้น้องโดด้วยนะครับบ๊ายบาย please ฮัลโหลอยู่เลย มันดูดกระจกคือตัวอะไร